ครับ สวัสดีครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์เทคโนโลยี นะครับ หัวข้อนะครับ หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ ก็คือ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ ตัวชี้วัดนะครับ ปหนึ่งทับสี่นะครับ ใช้เทคโนโลยีในการสร้างจัดเก็บ เรียกใช้ข้อมูลตามวัตถุประสงค์ปหนึ่งทับห้านะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่าง ปลอดภัยนะครับ ปฏิบัติตาม ข้อตกลงในการใช้คอมพิวเตอร์ร่วมกันนะครับ รักษาอุปกรณ์เบื้องต้นใช้งานอย่างเหมาะสม นะครับ สาระการเรียนรู้นะครับ อธิบายการใช้งานอุปกรณ์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการดูแลรักษานะครับ ข้อสองประเมิน การใช้ คอมพิวเตอร์นะครับและสำรวจอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ สามก็มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนนะครับ นะครับ นักเรียนครับ <coughs> ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มีอยู่ที่บ้านของนักเรียนบ้างไหมนะครับ ทั้งหมดนี้ ก็คือนะครับอุปกรณ์เทคโนโลยี ก็ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้างที่เห็นอยู่ในภาพนะครับ ก็จะมี วิทยุใช่ไหมครับ กล่องดิจิตอลแฟลชไดรฟ์ แท็บเล็ต ลำโพง โทรทัศน์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ เมาส์ โน้ตบุ๊ก แล้วก็ เครื่องปริ้น นะครับ นักให้นักเรียนลองตอบคำถามที่ครูถามหน่อยนะครับว่า อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ แต่ละอุปกรณ์ที่นักเรียนเห็นเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรบ้าง นะครับ มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ให้เวลาคิด สามสิบ วินาทีพอนะครับ เอาละครับ ลองคิดดูนะครับ มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่นักเรียนเห็นอยู่ ในภาพตอนนี้นะครับ มันช่วยทำอะไรได้บ้าง ทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหมครับ นะครับ เดี๋ยวเราไป รู้จักกับอุปกรณ์เทคโนโลยีในแต่ละตัวกันนะครับ บางตัวเท่านั้น บางตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นด้วย คอมพิวเตอร์แล้วกันนะครับ คอมพิวเตอร์นี้คิดว่าน่าจะ รู้จักกันเห็นกันทุกคนนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทำงานได้หลากหลายมากนะครับเช่น คิดเลข ประมวลผลข้อมูลก็ได้ สร้าง จัดทำเอกสาร ก็ได้ นำเสนอข้อมูล หรือจะวาดภาพหรือจะแต่งภาพ หรือจะ ชมภาพยนตร์ดูหนัง ฟังเพลงนะครับแล้วก็อาจจะค้นหาข้อมูลบน อินเทอร์เน็ตนะครับในข้อมูลสิ่งที่เราอยากรู้ก็ได้นะครับอุปกรณ์นี้นะครับคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับก็ ชื่อว่ากล้อง ดิจิตอลนะครับ คิดว่าน่าจะเคยเห็น กันทุกคนนะครับ กล้องดิจิตอลนะครับเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับการบันทึก ภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับสามารถถ่ายภาพ แล้วก็ดูภาพได้ทันทีนะครับบางรุ่นก็ ที่ทันสมัยหน่อยก็สามารถปรับแต่งภาพนะครับแล้วก็เชื่อมโยงเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ เทคโนโลยีตัวอื่นๆได้ด้วยนะครับเราถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เราโอนถ่ายไป อย่างเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างโน้ตบุ๊กอย่างแท็บเล็ตก็ได้นะครับ นี่ก็คือ กล้องดิจิตอลนะครับทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับอ่าแน่นอน มีทุกคนแน่นอนนะครับโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร สามารถพกพาติดตัวไปได้ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับ ก็พกติดตัวเราได้นะครับโทรศัพท์เคลื่อนที่บางรุ่นนะครับ สามารถทำงานได้หลายอย่าง ถ่ายภาพก็ได้บันทึกเสียงก็ได้ ดูภาพเคลื่อนไหวดูคลิปวิดีโอก็ได้เล่นเกมใช่ไหมครับ ค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับอีกตัวหนึ่งเคยเห็นไหม อีกตัวหนึ่งเคยเห็นไหมครับ มันก็คือวิทยุนั่นเองนะครับวิทยุก็คือเป็น อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทเสียงนะครับ ให้ข้อมูลประเภทเสียงได้อย่างเดียวนะครับเช่น เราเปิดฟังข่าวสารต่างๆนะครับเปิดฟังเพลง ต่างๆนะครับ วิทยุในรถเห็นไหม ที่ในภาพนี้ก็คือวิทยุตั้งโต๊ะนะครับ วิทยุในรถ น่าจะเคยเปิดฟังกันใช่ไหมครับในรถยนต์นะครับ นั่นก็คือวิทยุนะครับ ทีนี้ตัวต่อไปนะครับอ้าว โทรทัศน์นั่นเองนะครับเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ให้ข้อมูลประเภทประเภทไหน ประเภทภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งเสียง ตัวอักษร เช่น ภาพยนตร์ข่าวสารบ้านเมืองรายการทีวี สารคดีต่างๆนะครับ แล้วก็ ชมผ่านโทรทัศน์นะครับ อีกตัวหนึ่งเด็กคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เล่นอะไรอยู่ แท็บเล็ตนั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายหลายหลายคนนะครับ น่าจะเคยใช้มันนะครับ เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีคล้ายคล้ายๆกับเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่มันมีขนาดเล็กนะครับ นักเรียนสามารถใช้ติดต่อสื่อสาร เลือกสิ่งต่างๆได้โดยการสัมผัสหน้าจอนะครับ ใช้โดยเช่นนักเรียน อยากจะใช้เรียนบทเรียนต่างๆนะครับ ค้นหาความรู้บนอินเทอร์เน็ต หรือว่า อาจจะเล่นเกมก็ได้ นะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดที่ครูกล่าวมานะครับ ก็แค่ ตัวอุปกรณ์เทคโนโลยีบางส่วนเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ครูก็มีงานให้นักเรียนได้ทำกันนะครับ นั่นก็คือ กิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ เด็กยุคเทคโนโลยีนะครับ ให้นักเรียน บอกประโยชน์ของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ตนเองพบเห็นหรือเคยใช้ เคยใช้งานนะครับ นักเรียนบอกประโยชน์ของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ตนเองพบเห็นหรือเคยใช้งานนะครับ คำถามก็มีอยู่ว่านะครับ ในชีวิตประจำวันนักเรียนใช้ อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรมากที่สุดนะครับ และใช้เพื่อ ประโยชน์ และใช้เพื่อประโยชน์ใด นะครับ ทบทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับ ในชีวิตประจำวันนักเรียนใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรมากที่สุดนะครับ และใช้เพื่อประโยชน์ใด นะครับ นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ เมื่อเขียน เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งมาในไลน์ส่วนตัวครูเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคย นะครับ เหมือนเช่นเคยครับ เหมือนเช่นเคยที่เคยส่งมานะครับ นะครับ นักเรียนคนไหนยัง ฟังคำถามไม่ทันนะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปได้นะครับ หรือว่าใครยัง ไม่เข้าใจในเนื้อหา ในคลิปนี้นะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปได้ กลับไปชมใหม่ได้ กลับไปฟังใหม่ได้นะครับ เอาละครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ ครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับนักเรียนครับ